สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อแนวโน้มการศึกษายุคใหม่นะคะ ซึ่งมันก็ถูกขับเคลื่อนจากการเปลี่ยนแปลงเร็วมากในยุคดิจิทัลเนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลเราก็มาจากบทสรุปที่รวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญไว้ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อจะมาสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่จะมากำหนดอนาคตการเรียนรู้กันค่ะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือการเปลี่ยนจากเอ่อการศึกษาแบบเดิมๆ ที่เป็นเหมือน one size fits all ไปสู่แนวทางที่มันแบบตอบโจทย์แต่ละคนมากขึ้น
ใช่ครับ การปรับตัวตรงนี้ อืมสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าโลกยุคใหม่เนี่ย มันต้องการทักษะ ต้องการความสามารถในการปรับตัวที่ไม่เหมือนเดิมเลย การศึกษาแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันมา ก็อาจจะไม่พอแล้วล่ะครับ
ค่ะ เข้าใจเลย งั้นเรามาเริ่มที่แนวโน้มแรกกันเลยนะคะ การเรียนรู้เฉพาะบุคคล หรือ personalized learning แนวคิดก็คือออกแบบเส้นทางการเรียนให้มันเหมาะกับเอ่อความสนใจ ความถนัดจังหวะของแต่ละคนไปเลย ไม่ใช่แบบพิมพ์เขียวเดียวสำหรับทุกคน มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะเลย อย่าง adaptive learning platforms
ครับ ที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์
ใช่ค่ะ ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์แล้วก็ปรับเนื้อหาให้พอดีกับคนนั้นๆเลย
ซึ่งมันดีตรงที่พยายามจะดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ก็เอ่อมีข้อควรระวังเหมือนกันคือ ถ้ามันเฉพาะบุคคลมากไปเนี่ย บางทีผู้เรียนอาจจะขาดปฏิสัมพันธ์ หรือว่าได้เจอความคิดที่มันต่างออกไปเลย อาจจะอยู่ใน bubble ของตัวเองได้ การออกแบบก็เลยต้องแบบหาจุดสมดุลดีๆอะครับ อย่างเช่น บางคนอาจจะเรียนเลขได้ดี ถ้าทำเป็นโปรเจกต์สร้างเกมสนุกๆ แต่บางคนก็อาจจะยังชอบโจทย์ปัญหาแบบเดิมๆ แต่ขอแค่ปรับระดับความยากให้มันท้าทายพอดีพอดีอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะเรื่องความสมดุล ประเด็นถัดมาค่ะ การบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็ เอ ไอ อันนี้คือเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ของเล่นเสริมแล้วนะคะ แต่มันเหมือนกับเออหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเรียนรู้ไปเลย ลองนึกภาพห้องเรียนอัจฉริยะที่ใช้ เอ อาร์ ซ้อนภาพโมเลกุลสามมิติขึ้นมาดูได้
ครับครับ หรือใช้ วี อาร์
ใช่ค่ะ หรือ วี อาร์ พาไปทัวร์พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้เลย โดยไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศส แล้วก็มี เอ ไอ ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยครู หรือเป็นติวเตอร์ส่วนตัวให้เด็กๆ ได้อีก
ครับ แล้วข้อดีมาก ๆ คือ มันเปิดโอกาสให้เข้าถึงความรู้ได้กว้างขึ้นเยอะเลย พวกแพลตฟอร์มอย่าง Coursera edX หรือของไทยก็ SkillLane ทำให้ใคร ๆ ก็เข้าถึงคอร์สดี ๆ ได้จากทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ แต่แน่นอนก็มีความท้าทายตามมา เรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนที่ เอ ไอ เอาไปใช้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการให้ดีครับ ต้องระวังมาก ๆ
จริงค่ะ เรื่องข้อมูลนี่สำคัญมาก อีกด้านที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็การพัฒนาทักษะ หรือ lifelong learning and reskilling upskilling โลกมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ปริญญาใบเดียวอาจจะไม่พอแล้วจริง ๆ นะคะ ก็เลยมีแนวคิดเรื่องเอ่อ micro credentials หรือ digital badges ขึ้นมา
ครับ พวกใบรับรองเล็ก
ใช่ค่ะ รับรองทักษะเฉพาะทาง เช่น การตลาดดิจิทัล หรือเขียนโค้ด Python อะไรแบบนี้ ทำให้เราต่อยอดทักษะเดิมหรือ upskilling หรือจะเปลี่ยนสายงานไปเลยด้วยทักษะใหม่หรือ reskilling ก็ทำได้คล่องตัวขึ้น
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ต้องเน้นย้ำมาก ๆ เลยคือ แม้ว่า hard skills หรือทักษะเฉพาะทางจะสำคัญ แต่ว่า soft skills หรือที่เรียกว่าทักษะมนุษย์ อย่างการคิดวิเคราะห์ การทำงานกับคนอื่น ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร พวกนี้กลับยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีกนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ยังไงก็ทดแทนไม่ได้ ทักษะพวกนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราเอาความรู้ทางเทคนิค ไปใช้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนในโลกจริง ๆ ได้
เห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะ soft skills นี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้มาดูเรื่องวิธีการเรียนรู้กันบ้าง แนวโน้มที่ สี่ คือ การเรียนรู้ผ่านโครงการและการทำงานร่วมกัน หรือ project based and collaborative learning อันนี้คือเปลี่ยนจากการนั่งฟังเฉย ๆ มาเป็นการลงมือทำจริงเลย ผ่านโปรเจกต์ที่มันอิงกับปัญหาจริง ๆ เช่น ให้ออกแบบแคมเปญลดขยะพลาสติกในโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้ต้องใช้ทักษะหลายอย่างพร้อม ๆ กันเลย จากเดิมที่เป็นผู้สอนหน้าชั้น หรือ Sage on the stage ก็กลายมาเป็นเอ่อผู้อำนวยความสะดวก หรือโค้ชที่เรียกว่า guide on the side คือคอยกระตุ้น คอยตั้งคำถาม ชี้แนะแนวทาง
แต่ก็มีความท้าทายนะคะ ว่าจะวัดผลยังไง
ใช่ครับ จะวัดผลการเรียนรู้จากการทำงานร่วมกันที่มันซับซ้อนแบบนี้ ให้มันยุติธรรม แล้วก็สะท้อนความสามารถจริง ๆ ของแต่ละคนได้ยังไง อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ และแนวโน้มสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ การศึกษาแบบองค์รวม หรือ holistic education อันนี้คือมองว่าการศึกษาต้องพัฒนาคนทั้งตัว ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการหรือสมองอย่างเดียว แต่ต้องรวมถึงอารมณ์ สังคม ร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วย เดี๋ยวนี้เราจะได้ยินเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว การจัดการความเครียด หรือแม้แต่การฝึกสติ mindfulness ในโรงเรียนมากขึ้น
ครับ แนวคิดนี้มันเชื่อมโยงไปถึงการสร้างเอ่อความเป็นพลเมืองโลก หรือ global citizenship ด้วยนะครับ คือไม่ใช่แค่เรียนเก่งอย่างเดียว แต่ต้องเข้าใจความแตกต่างหลากหลายทั้งวัฒนธรรม ต้องตระหนักถึงปัญหาร่วมกันของโลก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ การศึกษากำลังมุ่งไปสู่ความยืดหยุ่นมากขึ้น ตอบโจทย์รายบุคคลมากขึ้น แล้วก็เน้นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เรียนรู้ไปได้ตลอดชีวิตเลย โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวเร่งสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญทั้ง hard skills และ soft skills ควบคู่กันไป
ครับ เป้าหมายก็คือการสร้างผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต ที่พร้อมจะปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราไปคิดกันต่อเหมือนกันนะครับ คือเมื่อเรามองแนวโน้มเหล่านี้ไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างในการศึกษาแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน ที่อาจจะถึงเวลาต้องเอ่อปล่อยวาง หรือว่าทบทวนกันอย่างจริงจัง เพื่อให้การศึกษามันเตรียมคนให้พร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน ได้อย่างแท้จริง อันนี้น่าคิดนะครับ